มาค่ะท่านผู้ชมวันนี้มากับมรสุมใหญ่ในวงการสีกากีตำรวจอีกแล้วค่ะ กรณีการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่ง และการเปิดเผยตัวละครลับที่เกี่ยวข้อง คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เปิดเผยข้อมูลการวิ่งเต้นตำแหน่งในตำรวจภูธรภาค 4 พร้อมข้อมูลจากการร้องเรียนของนางจุรีพรสินธุไพรภรรยาผู้การมีทั้งภาพทั้งเสียงออกมา แล้วก็โยงไปยังบิ๊กตำรวจด้วย สิ่งที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพลออกมาแฉก่อนหน้านี้เรื่องการวิ่งเต้นตำรวจภูธรภาค 4 มาจากการร้องเรียนของหญิงคนหนึ่งค่ะ คนนี้เนี่ยเป็นภรรยาผู้การ คุณอัจฉริยะอ้างว่าเธอวิ่งเต้นตำแหน่งผ่านคุณหญิงจอจานค่ะ ทั้งการวิ่งเต้นตำแหน่งให้กับสามีและคนอื่นๆด้วย โดยคุณหญิงจอจานแอบอ้างเบื้องสูง แล้วก็วิ่งเข้าทางภรรยาของบิ๊กตำรวจ เพื่อขอตำแหน่งให้กับบุคคลต่างๆ ส่วนคลิปเสียงที่คุณอัจฉริยะเอามาเปิดเผยนั้น เป็นคลิปที่คุณอัจฉริยะโทรคุยกับภรรยาผู้การคนนี้ที่ออกมาร้องเรียน ตามในคลิป เธออ้างว่าจ่ายทั้งเงินสด ซื้อรถยนต์ ซื้อของ ส่งผ่านคุณหญิงจอจาน เพื่อส่งไปให้บุคคลใกล้ชิดของบิ๊กตำรวจ โดยคุณหญิงจอจานมักจะแคปไลน์ของบิ๊กตำรวจมายืนยันกับเธอ ทั้งยังอ้างว่าจ่ายให้ 12 ก 12 ก หมายถึง 12 ล้านบาท แล้วก็บอกว่าเป็นเงินของใครบ้าง แล้วก็ยังมีรูปกระเป๋าหรู ที่อ้างว่าส่งไปให้ภรรยาของบิ๊กตำรวจ ซึ่งในแชทก็ยังมีรูปเงินในกล่องของขวัญ และนาฬิกาหรูด้วย และคุณอัจฉริยะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็ยอมรับตรงๆว่าภรรยาผู้การคนที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลเส้นเงินเหล่านี้ มีการจ่ายเงินจ่ายทองโยงไปยังบิ๊กตำรวจ คนนี้ก็คือนางจุรีพรสินธุพร คือเขาอ้างว่าจุรีพรเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ถูกคุณหญิงจอจานรับเงินไปดีลกันไว้แต่สุดท้ายไม่เป็นไปตามข้อตกลง ที่น่าตกใจก็คือคุณอัจฉริยะเนี่ยยอมรับกับสื่อมวลชนนะคะ บอกว่าเสียงที่เอามาปล่อยเนี่ยไม่ได้บอกให้เจ้าตัวรู้ว่าอัดเสียงอยู่ และก็ไม่ได้ขอก่อนด้วยก่อนเอามาเปิดชื่อกันแบบนี้ ขณะเดียวกันผบ.ตร.ที่ถูกพาดพิงถึงบุคคลใกล้ชิด ยังไม่มีการชี้แจงใดๆต่อสื่อมวลชน ท่านผู้ชมคิดเห็นกันยังไงว่าการวิ่งเต้นมีจริงไหม แสดงความคิดเห็นกันได้ใต้คลิป